วันนี้เรามาทำเทียนกันนะคะ จะดมทุกกลิ่นก็คงไม่ไหว จมูกคงรับไม่ได้
สามสิบลบด้วยสิบห้าก็เหลือ
เนี่ยเนี่ยแหละระหว่างรอเราก็จะมีการเต้นฮะเต้นทำไม สวัสดีค่ะชเนตวันนี้นะคะอยู่กับเอมี่ หาทำหากิจกรรมทำอีกแล้วค่ะ วัยรุ่นมันว่างอะเนาะวันนี้เรามาทำอะไรเอมี่บอกชเนต
ทำเทียนค่ะ
ใช่ไหมใช่เรามาทำเทียน วันนี้เรามาทำเทียนกันนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่โฟชอบมากๆ แล้วก็เวลาเจอเทียนที่ไหนหอมๆ หรือว่าน่ารักน่ารักก็จะซื้อเก็บตลอดนะคะ อย่างวันนี้สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกนะคะ ในการทำเทียนก็คือมาเลือกภาชนะหรือพวกโหลพวกแก้วพวกนี้ที่เราจะทำใส่เทียนนะคะ อ่ะพอได้ละสีเขียววันนี้นะ
เอานี้ก็ได้
ขอไอ้นี่สีส้มนะคะ ต่อไปที่เราจะเลือกก็คือเป็นของไส้เทียน
ใช่เทียน
ไส้เทียนด้านนี้ค่ะมันจะมีแบบที่เป็นไส้ฝ้ายแล้วก็ไส้ไม้ค่ะ
มันต่างกันยังไงอะคะ
ไส้ไม้มันจะมีเสียงแตกของไม้ค่ะปอแปะปอแปะไปก็เหมือนเพลินๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบค่ะเพราะว่าบางทีมันจะมีกลิ่นของไม้ค่ะลงไปผสมเหมือนถ้าอย่างไส้ฝ้ายมันก็
อ๋อ อ๋อ กลิ่น
เพียวๆเลยเหมือนเราผสมกลิ่นยังไงก็ออกมาแบบนั้น
อ๋อ อ๋อ
งั้นเราเอาคนละแบบไหมพี่โปเลือกก่อนเลยพี่โป
เอาคนละแบบพี่ไม่เอาไม้อะพี่เอาอันเนี้ย
งั้นเดี๋ยวเอาไม้เองเพราะว่าชอบแบบให้มันมีเปาะแปะ
ใช้เป็นสองแบบไส้ขึ้นมาสองอันแบบนี้นะ อันนี้แบบตะกร้าก่อนเลยหนึ่ง
สองแก้วขนาดเท่ากันเลยจะใช้ทั้งหมด3ขวดหรือผสมกันยังไงก็ได้ให้ได้3ขวดอาจจะแบบสัดส่วนหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ ก็คือ skill ก็คือต้องมี skill ในการแบบว่าจมูก คุณจะต้องดี
ต้อง ถ้าเหมือนได้ดูมันนิดนึงมันจะไม่ใช่แบบ
ค่ะ
work shop ที่แบบทำเทียนจริงจังเอาความรู้อะไรขนาดนั้นเราเน้นสนุกเราก็เลยเหมือนแบบโอเคคุณเลือกผสมได้อะไรยังไงได้ไม่มีถูกไม่มีผิดเอาที่เราชอบเลย
อ่าฮะ ค่ะ ได้ ได้ ถ้าเกิดผสมกันก็จะไปกินเฉพาะเนาะของตัวเองนะอ่ะ
ใช่ของตัวเอง
มาดู โอ้โห มึงกูจะดมทุกกลิ่นก็คงไม่ไหว จมูกคงรับไม่ได้ เอาเป็นว่าเราอ่านก่อนแล้วก็คือเหมือนกลิ่นที่เราโปรดปรานดีกว่า จะบอกเลยว่าปกติโปเป็นคนชอบกลิ่นของดอกไม้มากๆ เพราะฉะนั้นคงจะเลือกอะไรที่มันเป็นกลิ่นกับดอกไม้ก่อน เอนี่ล่ะ
อันนี้ชอบกลิ่นที่มันเป็นพวกขนมเยลลี่
อ๋อ อ่ะปะ
bubble gum เลือกเลยแล้วกัน
เฮ้ยทำไมง่ายอ่ะ
เอ้ยไม่เอาดีกว่า
มันเป็นยังไงวะ
มันอืม
อืม ขออนุญาตเปลี่ยนแนวเป็นผสมกันดีกว่า เป็นดอกไม้ แล้วก็เป็นกลิ่นของชาว้าฮะเก่ง
เอาโคล่าดิพี่
เอ็ดมึงทำได้ไหมอีกอัน เอาเป็นกลิ่นของมึง แล้วหิวหิวเลย
กลิ่นอาหาร
โอ้โหหอมว่ะ
กลิ่นเหมือนในเนี่ยขนมที่เรากินแบบกลิ่นโคล่า
เออเยลลี่
เออ
เยลลี่โฟ
เอาไหมล่ะเราอะจุดไปแล้วก็หิวไปด้วยเอาไหมกลิ่นนี้แสดงว่าหอมจะจัดหมดเลย
เอาดิ
เฮ้ยอันนี้หอมนะพี่โฟ
อืมหอมมีกลิ่นอะไรชาเหรอเออว่าแล้วเอาผสมดีกว่า
อืมกลิ่นชา
เพราะว่าจริงๆอะชอบกลิ่นชาอยู่แล้วชา ตอนนี้นะคะโฟกับเอนนี่ก็เลือกกลิ่นกันได้แล้วนะคะ คนละ 3 ขวดนะคะ ก็คือ 3 กลิ่นไปเลยสิคะ แล้วก็ไม่ได้แคร์ว่าอะไรจะเข้าหรือไม่เข้ากับอะไรก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบ และวันนี้ขออภัยด้วยที่ใต้ตาเป็นแบบนี้เพราะอะไรคะเมื่อคืนดูเรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เอ้าที่เขาฮิตเออ
คังคูใบเหรอ อ๋อ อ๋อแล้วทำไมไม่จุดมาด้วยล่ะ
นี่กูจุดหน้าผากสีแดงมาทำเทียนเขาหาว่ากูบ้าเปล่าต้องอภัยได้ตาด้วยนะคะ เพราะเมื่อคืนดูมาจริง ๆ อ่ะโอเค นอกเรื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปอุ๊ยเราต้องเลือกอันนี้อีกมั้งเขาเรียกว่าอะไรคะอันนี้
Label ค่ะ
label นะคะ
อ๋อ คือเหมือนกับว่าให้มันมีแบบมีที่จับ
เออ เออใช่ ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเลือกที่เข้ากับแก้วเทียนของเรานะคะ เธอฉันก็ต้องเอาเขียวเทาอะไรแบบนี้ป่ะเธอ
เขามีสีให้เลือกเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่เยอะมาก แต่ก็หนังงูหนังจระเข้ก็ดูเป็นชั้นนะ ก็ไม่ได้ติดนะ มีลายแบบน่ารักน่ารักแถวนี้ด้วยนะลายการ์ตูนแบ๊วๆอ่ะ เอาวันนี้ดีไหมเป็นลายแบบงูนิดนึง แต่มันจะไม่มินิมอลนะ ถ้าเกิดฉันเอาวันเนี้ย มันจะดูเป็นแฟชั่น โอเค เลือกได้แล้วนะคะขอเอาวันนี้ ขอไอ้นี่เอานี่แถบไม่ใหญ่ไปเนาะไม่เกินแก้วเนาะโอเคค่ะ ถึงเวลาที่เราจะเริ่มทำกันแล้วนะคะ
เอาของออกให้หมดเลยค่ะเหลือไว้แต่ตาชั่งไว้ในถังแล้วก็เปิดเปิดตาชั่งค่ะ เหมือนทำขนมเลยเคยทำไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย แล้วก็จะอันนี้จะเป็นแก้วผสมเราจะวางลงไป เริ่มที่แก้วนี้มันคือ 130 กรัม เราต้องหักลบด้วยน้ำหอม ใช้ 3 ขวด มันขวดละ 5 หมดเลยค่ะ ใช้ 3 ขวดเท่ากับ 15 ขวดเท่ากับ 15 ก็
เมื่อกี้กำลังมองหน้ากันมึงสามคนแล้วหักลบเหลือเท่าไหร่มามองหน้ากันแล้วยิ้มแล้วอ่ะ
นึก
สามสิบลบด้วย 15 จะเหลือ
เนี่ยแบบนี้แหละค่ะ
ชาวเน็ตเหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าไหร่ คอมเมนต์มาเลย
เออ เหลือเท่าไหร่
เหลือสิบห้าไง
ใช่เหลือ 115
โอเค
อ่าทีนี้ก็เทไปได้เลยค่ะจากที่หูแก้วนะคะร้อน
อุ้ย
มือสั่นแล้ว
กลัวเกิน
แล้วก็แก้วนี้ค่ะ แก้วนี้จะใหญ่กว่าเป็น
ค่ะ
150หักลบด้วย
ค่ะ
15 เหมือนกัน ก็จะเหลือ
ค่ะชาวเน็ตเหลือเท่าไหร่
ร้อยสามห้าไง
เออถ้าเกิดไม่มี AF มา เราคงจะทำเทียนกันไม่ได้วันนี้ถูกไหม
เพราะเราต้องกดเครื่องคิดเลขก่อน
ร้อยสามสิบห้า
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ระหว่างนี้เราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์
เราจะเอาเลขที่ระหว่างห้าสิบถึงห้าสิบห้านะคะชาวเน็ต
ใช่ ค่ะเราสามารถทิ้งไว้ได้เลย เราก็จะติดไส้เทียนรอ
อ่ะ อันนี้ครูบอกว่ามันเป็นก็คือกาวสองหน้าที่แปะระหว่างไส้เทียนกับแก้วให้มันยึดติดกันนะคะ เฮ้ยเอาจริงเก่งมากเลยอ่ะ อืม นี่แค่ติดแบบนี่นะเก่งรู้สึกว่าตัวเองเก่งแล้วนะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยเขามีนี่ด้วยนะ ถักพรมกับที่เขากำลังฮิตตอนเนี้ย เป็นพรมที่มันเป็นกระจกวันหลังแล้วค่อยมาทำกัน ระหว่างรอเราก็จะมีการเต้น ฮะ เต้นทำไม
เต้นเป็นคังคุไบเหรอ
เต้น ไม่ เต้นกับครูเอสนะคะ
อ๋อ ให้เวฟสอนเต้น
ชาวเน็ตคะตอนนี้ไม่มีอะไรนะคะ ครูบอกว่าให้เทกลิ่นน้ำหอมที่เราเลือกลงไปนะคะ ของโฟเนี่ยจะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ แล้วก็จะเป็น green tea นะคะ แล้วก็จะเป็น tea นะคะอู้ก็คือฉันชอบกลิ่นชาแล้วหนึ่งชากับดอกไม้ ส่วนของเอนนี่มีกลิ่นอะไรบ้างบอกชาวเน็ตหน่อย
มีกลิ่นชากลิ่นนม แล้วก็ซากุระเป็นชานมซากุระ
ทีนี้นมจะเป็น drop นะคะหยด
ค่ะ
เพราะว่ากลิ่นเขาชัดมากๆใช่
หยอดไปแล้วดมไปใช่ไหมคะ
อ๋อ
เฉพาะกลิ่นนี้นะ
อืมไอ้นี่กลิ่นเธอ
กลิ่นนมจะชัดมาก
ชัดมาก
ได้กลิ่นเลย หนูไม่ได้กลิ่นของตัวเองเลยอะ
ไม่ได้กลิ่นเลย
เข้ากล้องเลยเนี่ย
เฮ้ยเวอร์ปะเนี่ย
ไม่ได้กลิ่นไรกลิ่นโคตรแรงเลย
โอ้เออไอ้นี่ทำไมนี่ชอบกลิ่นนมอะ
เฮ้ยเป็นโควิดปะเนี่ย
กลิ่นฉันเหมือนน้ำอะไรสักอย่างที่ฉันชอบสั่งมากินเลยอะไหนขอดมหน่อยขอไม่มองใช่เหมือนเหมือนน้ำอะไรที่ชอบสั่งกินชาอะไรที่สักอย่างหนึ่งอะเหมือนเวลาเราไปกินแบบ
เออ ใช่ ชา อะไร
afternoon tea อะถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะเด็กๆ
afternoon tea อะ
เสร็จแล้ว อันนี้เราต้องรอให้
ให้เทียนมันแข็งตัวค่ะ มันจะประมาณครึ่งชั่วโมง
ประมาณกี่นาทีคะ ครึ่งชั่วโมง
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เร็วดีเนาะ
ตอนนี้นี่กำลังทำอะไรอยู่อะ
ตกแต่งกล่องกล่องเทียนอยู่
ตกแต่งกล่อง
ให้พี่โฟนะ
อ๋ออันนี้พี่ด้วย อันนี้คือตกแต่งอยู่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการห่อเทียนมันเกิดขึ้น แล้วก็อันเนี้ยนี่ของเอ็นนี่ดีกว่าเพราะของพี่เอสจะทำให้
พี่จะเอาอะไร
มึงว่าเป็นแต่โดเรมอนจะมาถามกูทำไมว่าจะเอาอะไรอะ
อันนี้คือเอาไว้ห่อห่อใช่ไหม
เอาไว้โค้ดค่ะไว้ลองลองว่า
อ๋ออ๋ออันนี้คือจริงๆไม่ได้ใช้เหรอคะวาดมา
แต่ว่า ใช่เป็นโพสเป็นโพส
โหโคตรมั่วซั่วเลยเป็นละลายเลย
ชาวเน็ตตอนนี้นะคะ ก็ของโฟของอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไส้เทียนเนี่ยมันยาวเกินไปจะต้องตัดให้พอดี
ไม้ลงไปอีกนิดนึงค่ะน้อยลงอีกนิดนึง
สองข้างถ้าเกิดไม่เท่ากันก็ไม่ติดเนาะ
ได้อยู่
อะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ของโฟของเอนนี่โอ้ยกลิ่นแบบตอนแรกนึกว่ามันจะแรงกว่านี้นะ เพราะว่าเห็นแบบใส่หลายขวดมาก น่าจะต้องเป็นตอนจุดใช่ไหมคะ พอจุดแล้วก็กลิ่นมันจะตีขึ้นมา
ตอนจุด แล้วก็ต้องบ่มกลิ่นด้วยค่ะ เหมือนอันนี้มันยังใหม่อยู่ เราต้องรอสักประมาณสองอาทิตย์ค่ะ เก็บไว้ให้เขาบ่มกลิ่นกันก่อน
อ๋อก็คือปิดไว้สองอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่อยใช้งานนะคะ
เก็บไว้ก่อน
อันนี้ของโฟยที่ทำวันนี้นะคะ แก้วนี้มีราคา 790 บาทนะคะ ของเอนนี่
หกร้อยเก้าสิบ
ใช่ก็คือแต่ละราคาก็ขึ้นอยู่กับไซส์ของแก้วแต่ละอันนะคะ ก็คือเรียงไปเลยระดับนู้นนี่นั่นแพงสุดน่าจะพันกว่าบาทเพราะว่าเหมือนเป็นจามเลยอะค่ะคุณก็คือใครรักเทียนขนาดนั้นก็คือต้องจัดแล้วนะอะโอเค วันนี้คลิปก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถอีกแล้วอุ๊ยเอาจริงพี่เป็นคนมีความสามารถนะ แต่ว่าค่อนข้างเก็บเอาไว้ที่จะเปิดเผย อะโอเคค่ะชาวเน็ตถ้าเกิดดูถึงตรงนี้แล้วนะคะ ชอบให้โฟไปหาทำอะไรอย่างนี้อีกอะพิมพ์มาบอกหน่อยนะว่า ตัวเองอยากทำอะไรแล้วไม่ได้มีโอกาสทำพี่โฟช่วยไปทำให้ดูหน่อยได้ไหม จัดให้นะ ถ้าเกิดมันไม่ได้ยากเกินไปงั้นไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่ดูทุกคลิปไม่เคยกด subscribe ลองเปิดใจกด sub ดูนะ ยอด sub ไม่ขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะดู
ช่วยกันกดหน่อยเร็ว
เออช่วยกันกดหน่อยนะ โอเคนะ รู้เรื่องนะ ไม่ดื้อนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
รู้ป่ะ
รู้แล้ว
คันโมบายลีเจน
เออของผู้ใบทำไมเราไม่ cover เป็นล่ะ เออเราทำคลิปหนึ่ง cover เป็นไหมเอนนี่ได้นะเอนนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เขียนขอบตากับแปะตรงนี้สีแดงเอนนี่ก็เป็นได้เลย